เสี่ยหนุ่มพาเพลินมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้เสี่ยหนุ่มพาเพลินสิพามาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของอำเภอภูเวียง ปลายนาฟลาวเวอร์ครับผมซื้อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เอาเชิญตามมาเลยครับ
น้องแก๊กเข้าไป
เชิญเลยเชิญเลย ครับ โอ้ได้เข้าบัตรผมครับผมเพิ่นมีหมอง บัตรนะครับเด้อเก็บสามสิบบาท สวนเออเป็นสวนเออ สวนดอกไม้ที่งามมากครับผม สวัสดีครับเมนเจเจ้าของร้านมาเนาะ ครับอันฟาร์มนี่เห็นเป็นฟาร์มดอกไม้แม่นบ่ครับ
แม่แม่ค่ะ
ครับ อ๋อมีร้านกาแฟด้วยใช่ไหมครับ
เป็นจะมีคาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆ
โอ้คาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆครับแล้วก็ขายพันไม้ด้วยไหม
พันไม้ยังตอนนี้อยู่ในช่วงขยายพันธุ์ค่ะพี่
ขยายพันธุ์นะครับบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
หนึ่งหนึ่งสองสอง
หนึ่งหนึ่งสองสองครับผมศูนย์เก้าเก้าสี่หกห้าหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับเด้อ ปลายนาฟลาวเวอร์นะครับผมเป็น สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับเด้องามงามครับผมคนก็มาหลาย มาจากกรุงเทพกรุงไทยก็หลายเอาผมสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อมาเชิญ
โอ้ยไปเอาน้องก่อน ไปข้างนอกมาแล้วแม่แม่
ครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟเพิ่นนะครับเด้อร้านกาแฟ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แขกผู้มาชมครับผมแล้วก็ย่างลงไปข้างล่างก็สิเป็นสวนดอกไม้ครับผม เอาเชิญครับ โอ้งาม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  งามครับคนก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยหลายหลายครับผม เอาเชิญเลยครับ ห้องจอดรถจอดล่าห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอ้านครับ งามอีหลีสวนดอกไม้นี่ ครับ เพิ่นก็ขายพันธุ์น้ำหอมนะครับเด้อ เปิดให้คนมาชมสวนยามกลางเว้นก็งามดอกไม้ก็ได้ ครับไปไทยก็ไปลงเฟซลงหยังก็สวย ครับมีแต่ผู้งามๆ ครับ หมองนั่งเพิ่นก็มีครับผมนั่ง ไอ้ลูกค้าไว้พักผ่อนนะครับเด้อ ครับเย็นสบายใกล้สระพร้อม เล็กน้อยก็ม่วน
เซนเซอร์ก็สวย
ครับ มองถ่ายรูปก็มีนะครับเด้อค่าจังไหนเนาะรูปนี่ครับแผ่นจักบาท
เป็นครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงสี่เก้าเก้าครับ
ครึ่งชั่วโมงสี่เก้าเก้าครับผมถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ถ่ายดิ
โอ้ภาพนิ่ง
ครึ่งชั่วโมงสี่เก้าเก้า
โอ้ไม่จำกัดจำนวนครึ่งชั่วโมงสี่เก้าเก้าบัวแพงนี่ครับ สร้างภาพกับรูปรอพร้อมครับหาบ่ได้อีกแล้วครับนี่ผู้เวียงรูปรอซ้ำนี่ครับผม <laughs> ครับผม โอเคครับอันนี้มีมองถ่ายภาพพร้อมมอง ขายกับเขากับน้ำก็มีนะครับเด้อ ครับผม พันไม้ พันไม้แสงแดดด้วยเนาะนี่เนาะครับ บ่ตายแดดครับเห็นแดดแดดกระสดครับผม เอาเชิญเลยครับ อยู่ในสวนก็ต้องเป็นบ้าผู้เดียวนะครับบ้าผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะกับท้าวพี่เอาน้องแน่ ครับ อย่าลืมกด YouTube นะครับเด้อเสี่ยหนุ่มพาเพลินมื้อแรกจะได้เห็นรูปเจ้าของพร้อมครับผม <laughs> เอา เอาเชิญครับเชิญเชิญ เอายางมาพี่บัดนี้ ก็เป็นสวนที่สวยครับในอำเภอภูเวียงหายากครับสวนสีงามป่านนี้ครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ คนเข้ามานี่ก็สิบ่ต่ำกว่าหมื่นละหมื่นพุ่นละครับของอำเภอภูเวียงเฮาครับผมเอาตามเสี่ยหนุ่มพาเพลินมาครับ เป็นไงครับ โอ้ยเมื่อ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 ย ต้มดอกไม้เลยเมื่อย
สวยค่ะ
ขอเจ้ามือนั่นเลยนะครับ
สวย
วันนี้มาถ่าย YouTube ท่องเที่ยวครับผม ครับเมื่อยหลายหลายครับผมโอ้ยขอเศร้าเมื่อยนะ เมื่อยคักเศร้าอมหาบอยู่ครับผม ก็มีหม่องอยู่หม่องเศร้าให้แขกนะครับเพิ่นมาชมสวนดอกไม้ ครับเพิ่นก็จัดสถานที่ได้สวยมากนะครับเด้อมีหม่องนั่งเศร้าเมื่อยครับ ได้เศร้าเมื่อยเอาเชิญอีกเอามาย่างมา
สวัสดีครับ ครับผม <laughs>
ดอกไม้ก็สวยคนไทยก็งามนะครับเนาะไปไทยก็งามเห็นดอกไม้สีแดงสดก็ได้ ผมเชิญเชิญเชิญ กะเพิ่นก็ปลูก พื้นที่ที่มีอยู่นี่ประมาณสามสิบไร่ครับผมเพิ่นกำลังปลูกปลูกเพื่อให้คนนี่เขามาชมสวนดอกไม้กันนะครับเด้อ ครับพันธุ์ดอกไม้ก็เป็นพันธุ์บ่ตายแดดครับผมแห้งแดดแห้งงามครับพันธุ์ดอกไม้ ครับผมเพิ่นปลูกได้งามอีหลีครับผมเอาเชิญมาเบิ่งครับ ดอกทานตะวันก็สวย ขอสัมภาษณ์แหน่ดอกไม้งามบ่ <laughs> อยากอายครับอยากอาย เชิญครับเชิญเชิญเชิญ คนกับบ่แม่นหน่อยๆนะครับหลายครับคนมาเบิ่งมาแย่งก็ได้ ครับ อันนี้ขอสัมภาษณ์นะครับผมโอ้ยมาจากทีมงานไหนเนาะ
ชมรมท่องเที่ยวเมืองภูเวียงครับพี่ครับ
ชมรมท่องเที่ยวเมืองภูเวียงนะครับมาพอดีมาเจอกับชมรมท่องเที่ยวหนองบัวลำพูครับ
อ๋อโอเคครับพี่ยินดีครับ
เมื่อนี้มา ถ่ายโฆษณาให้ทั้งหนองบัวลำพูเพิ่นครับไปมาเที่ยวภูเวียงว่ามันเกียรติติดต่อกันใกล้เคียง
อ๋อครับ ครับใช่ครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ
ครับผมก็เลยมาโฆษณาให้ครับจากเสี่ยหนุ่มพาเพลิน
อ๋อครับ
ครับซื้อรายการครับจังไดก็ฝากในเด้อเสี่ยหนุ่มพาเพลิน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปติดตาม
พิมพ์เข้าไปใน YouTube ซุ่มน้องๆสิเห็นเลย
ครับ
มือแรงว่าเจ้าของรอซ้ำไหนออก YouTube แล้วเป็นบ่ครับ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดตามชมรมท่องเที่ยวเมืองภูเวียงด้วยนะครับพี่
ครับ ครับครับครับ ได้ครับผมครับผมเดี๋ยวจะแท็กได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับ
ได้เนาะครับผมโอ้มีแต่คนรอๆครับผมแต่ว่ารอแพ้ไอ้อยู่เด้อสามคนนี่นะ
ครับชมรมท่องเที่ยวเมือง ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับ
ครับผม ครับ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 เอาพ่อทีมงาน
ค่ะ
ว่างๆจะไปเที่ยวหนองบัวครับ
พอดี
ค่ะ
ครับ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  เอาเชิญครับ เล็กหน่อยก็ยิ้มครับผมมาพ่อดอกไม้ก็ยิ้มครับทายไฟทายลูกก็งามงามเนาะครับผมดอกไม้ก็สวยคนก็สวย เอาเชิญครับ
ไปเร็ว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 
ขออนุญาตเสียงดังเยอะนะครับเด้อจากรายการเสียงลุงพ่อเพิ่น เพื่อนนี่มาไทยการท่องเที่ยวครับ ทำที่บ้าผู้เดียวนะครับ บอกผู้เดียวอยู่นี่ เอาเชิญครับผมเชิญ ครับ แต่มาเบิงครับไทยขึ้นไปข้างบนวันนี้มาเบิงว่าเพิ่นปลูก ในเนื้อที่ที่ กับประมาณ หาไร่ซะก่อนครับแต่ว่าส่วนที่เพิ่นที่ปลูกเพิ่มก็มีครับผม แม่นไผอยากเฮ็ดอาชีพนี่ครับผม ไผอยากเฮ็ดอาชีพนี่นะครับเด้อเพิ่นปลูกดอกไม้เพื่อให้คนชมเปิดร้านกาแฟนำ ครับงามงามเข้ามากก็ได้ครับผมแขกก็หลายคนมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็หลายครับ จังไดการ ไผมักอาชีพนี่ครับลองเฮ็ดเบิ่งครับผมไผพี่มีทีมีไฮมีหน้าหาไร่สิบไร่ปลูกดอกไม้คนชมทำร้านกาแฟพร้อมนะครับเด้อ อยู่จากนี้บ้าน สถานไอ้ นั่นก็ผู้นด ไอ้ปลายหน้าฟ้าเวอร์ครับผมอยู่อำเภอภูเวียงบ้านโคกโกงนะครับเด้อบ่ไกลจากอำเภอภูเวียงประมาณโลสองโลนี่ละฮอดครับ คนมาหลายเต็มจากกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ครับผม จังใดกับฝากแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งภูเวียงแน่ครับผม กาย มื้อนี้กับเสี่ยหนุ่มพาเพลินก็สิขอ ยุติรายการก่อนครับผมแดดฮ้อนฮ้อนครับผมงามครับสวนของไม้ก็ได้จังไดกับมื้อนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด YouTube ของมารายการเสี่ยหนุ่มพาเพลินนะครับเด้อสวัสดีครับ